ใครถอยครับซ้ายยาวๆของศักดิ์ปกรณ์ครับเตะแล้วพับตั้งกำแพงคาไว้ครับยอดขุนศึกไม่สนนะพยายามจะเดินเสียบครับเสียบซ้ายครับขวางบิดนี่ครับยัดแล้วตั้งกำแพงครับ
โอ้โหใหญ่นะครับโถมเข้ามาเรื่อยนะครับนี่นะครับความใหญ่แทงเข้าไปเรื่อย ศักดิ์ปกรณ์ก็มีแข้งซ้ายคอยเตะคอยคาดูนะครับเกมการชกถือว่าเบียดกันสนุกเร้าใจแล้วนะครับมาถึงยกที่4พยายามจะใช้ความเก๋าแต่จะต้านความใหญ่หรือเปล่านะครับนี่นะครับยอดขุนศึกชนไปเรื่อยศักดิ์ปกรณ์ก็พยายามจะตั้งกำแพงเอาไว้แต่ว่าโดนเข่านี่ข้ามกำแพงมาเลยครับ
อ้าวพยายามอาศัยความใหญ่เข่าในเลยครับอีกคนพยายามอาศัยหลักเหลี่ยมครับ ตีเข่าซ้ายเอาตี แหมจะเหน็บคืนสักทีครับแหมอยู่ในเหลี่ยมที่ ไม่ได้เปรียบครับตีไม่ถนัดครับ แกชิงตั้งกำแพงขวางไว้เลยนะครับศักดิ์ปกรณ์ครับแทงได้ไม่ได้แทงได้ไม่ได้ยอดขุนศึกแทงได้ไม่ได้ครับโอ้ซ้ายครับยาวเหลือเกิน
นี่ครับก็พยายามจะกดดันนักชกรุ่นพี่ด้วยการเดินเสียบเดินแทงเข้าไปครับทางด้านยอดขุนศึกครับแต่ว่าศักดิ์ปกรณ์เองก็ไม่ยอมไม่ละความพยายามครับมีศอกมีหมัดคอยเสริมครับเสียบขวามาโอ้ยโดนหมัดขวาครับ
โอ้โหโดนหมัดเข้าไปนะครับทำท่าจะวูบวาบเหมือนกันแต่ก็ไม่สนแล้วครับยังชนตลอดอาศัยความใหญ่เข้าไปเอาศักดิ์ปกรณ์ทีมงานบอกให้เดินเข้าไปมีหมัดมีศอกสลับไปด้วยไปขวางนี่มันโอ้โหแค่ยกขึ้นมานี่แทบหน้าอกเลยนะครับ
อ้าว ลุยกันต่อครับกำลังแบบว่าถึงพลิกถึงขิงเลยครับถีบไว้ก่อนครับยอดขุนศึกถีบไว้อีกทีแข้งซ้ายมาแล้วครับโต้ขึ้นด้วยแข้งขวา วงในครับขวางพยายามป้ายหน้าขวางหน้าได้ครับแต่ว่าแทงไม่สะดวกเท่าไหร่ครับแกชิงตั้งกำแพงเร็วครับศักดิ์ปกรณ์
นี่ครับก็พยายามจะสู้ทุกรูปแบบครับดูครับแข้งซ้ายวงในรัดเอวดันเข้าเชือกตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกสิครับแบบนี้
เอาละครับ1 นาทีสุดท้ายของยกที่4นะครับต้องเดินขยับเข้าหาแล้ว โอ้โหแทงขวาสวยนะครับแต่ว่าไม่สนเลยนะครับยอดขุนศึกรุ่นน้องได้ใหญ่นะครับพยายามจะเบียดเข้าไปแทงไปเรื่อยมาดูกันนะครับว่าจะเร่งหรือเปล่านะครับต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมด้วยครับศักดิ์ปกรณ์
โอ้เปิดเกมบุกหนักเหลือเกินครับเปิดเกมบุกหนักเหลือเกินครับยอดขุนศึก นี่ครับอ้าว ตีติดกำแพงครับแยกมาก่อน
นี่ครับไม่ยอมเปิดโอกาสให้ทางด้านศักดิ์ปกรณ์นี่ออกแข้งครับถึงตัวตลอดครับแต่ว่าศักดิ์ปกรณ์เองก็ต้องชื่นชมครับพยายามหาจังหวะวางแข้งซ้ายวางแข้งขวาสกัดการเดินของทางด้านยอดขุนศึกครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับช่วงปลายยกโยกเข้าไปเกี่ยวได้ขยับโยกหาจังหวะไขออกก่อนครับช็อตนี้ซ้ายคนละที
เอาละครับชิงกันออกครับแข้งขวาแต่ว่าเบียดเข้าไปจะโดนตั้งกำแพงหน้าเอาไว้ด้วยโอ้สถานการณ์ก็ถือว่ายังสนุกยังคู่ขี้เลยครับมวยคู่นี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ คำพันธ์กับศักดิ์ปกรณ์กุ๊กหนองไทรนะครับเอายังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับอาศัยความใหญ่มีแข้งซ้ายแข้งซ้ายศักดิ์ปกรณ์ก็มีหมัดมาสลับแล้วก็ดักแทงสวยครับโอ้โหพยายามจะสู้ยิบตาเหมือนกันครับ
เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายเจอถีบซ้ายหลุดเจอแข้งซ้ายของยอดขุนศึกครับวงใน แยกมาก่อนครับ แข้งขวายอดขุนศึกไม่สนใจครับขอข้างในอย่างเดียวครับอาศัยรูปร่างช่วงที่ได้เปรียบเลยครับยอดขุนศึก
นี่ครับเดินเบียดเดินชนไปเรื่อยครับ ยกสุดท้ายนี่ศักดิ์ปกรณ์ขยับเดินเข้าหาบ้างครับโอ้ จังหวะนี้ครับเสียหลักเล็กน้อยครับติดอยู่ที่มุมกลางครับมาสู้กลางเวที
เอาละครับต้องเดินเบียดนะครับต้องมีหมัดแล้วนะครับต้องมีหมัดมีศอกนะครับกระโดดเข้าไปดูลูกขวางขวางเอาไว้นะครับยอดขุนศึกรูปร่างดีเหลือเกินนะครับ น่าจับตาแล้วครับนักชกรายนี้นะครับ อายุยังน้อย ดูเบียดเข้าไป โดนต่อโดนนะครับเริ่มจะช้าลงไปเหมือนกันแล้วครับศักดิ์ปกรณ์
พยายามศอกงัดครับแทงซ้ายแต่ว่าโดนยอดขุนศึกแทงคืนแล้วแหมมันเห็นดีเหลือเกินครับ ยังเดินลุยต่อนะครับ ศักดิ์ปกรณ์ครับหมัดซ้ายงัดศอกซ้ายครับ ยอดขุนศึกจับไว้กอดไว้ครับ
นี่ครับเหมือนจะมั่นใจในผลงานครับทางด้านยอดขุนศึกครับ อยู่ห่างๆแล้วคอยถีบครับหมัดหน้าคอยกระแทกครับ ก็ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของทางด้านศักดิ์ปกรณ์ครับแม้ว่าจะเตี้ยสั้นกว่าครับแต่ว่าพยายามทำทุกวิถีทางครับต่อยหมัดออกแข้งครับเพื่อที่จะเอาชัยชนะ ทางนี้ทางนั้นก็ต้องยกเครดิตให้กับทางด้านยอดขุนศึกครับอยู่วงนอกนี่เป็นรองครับอาศัยวงในเดินเบียดเดินแทงจนสถานการณ์นี่กลับมาดูดีพอสมควรแล้วครับ
อยู่วงนอกนี่ดูซ้ายของศักดิ์ปกรณ์นะครับช่วงต้นน้ำแหมเตะได้เข้าเป้าชัดเจนเหลือเกินครับแต่ชกไปชกมาครับเจอเกมเดินเข้าหาเกมเบียดครับวงในยอดขุนศึกแกย้ายใหญ่ครับ ก่อนหน้านี้4ไฟต์ติดแล้วนะครับวันนี้จะเก็บชัยชนะเป็นไฟต์ที่5ติดต่อกันได้หรือเปล่าครับยอดขุนศึกครับ อายุน้อยรูปร่างดี เสียบขวาไปครับอึดอัดแล้วล่ะครับเกมชั่วโมงนี้ของศักดิ์ปกรณ์
นี่ครับก็พยายามทำเต็มที่อย่างที่ผมได้เรียนไว้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อยหมัดฟันศอกครับแต่ว่าความใหญ่ความยาวของทางด้าน
เนื้อเค็มครับ
ยอดขุนศึกครับก็ทำให้เขาอึดอัดพอสมควรครับ
เนื้อเค็มของบางยาเฮียกินเนื้อไหมเฮียไม่กินเนื้อ
นี่ครับพยายามจะไล่ครับยังไม่ยอมแพ้ครับ หัวจิตหัวใจของเขาครับขณะที่ยอดขุนศึกครับไม่แลกไม่ปะทะคุมเกมคุมสถานการณ์รอเวลาครับเท่านั้นครับ
คอยกระแทกครับวงในมาแกก็กอดจับไว้เลยครับ เก็บอาวุธคู่ต่อสู้แล้วก็เผาเวลาไปด้วยแหละครับพยักหน้าบอกพอแล้วครับยอดขุนศึกแต่ว่า ศักดิ์ปกรณ์บอกไม่พอครับ ขออีกครับ
เวลาก็ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วพี่
แม่แต่ว่ายอดขุนศึกแกเห็นหมดแล้วนะ
ถูกต้องครับนี่ครับหมดยกสุดท้ายครับ รอดูการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ กรรมการอรัญนุชกลางครับเดินรวบรวมใบคะแนนใบที่2แล้วก็ใบที่3ครับไม่มีปัญหาผันไปชูมือให้ทางด้านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์ครับอาศัยความใหญ่ความยาวเดินเบียดเดินชนเอาชนะ ศักดิ์ปกรณ์กุ๊กหนองไทรไปแบบ สนุกดูเดือดครับแล้วก็เป็นสถิติ5ไฟต์ติดครับที่เขายังไม่แพ้ใครครับ รอติดตามว่าไฟต์ต่อไปของเขาจะเป็นอย่างไรครับขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมมาถึงช่วงสุดท้ายครับ ผิดพลาดประการใดครับผมบางยามุลมาแล้วก็พี่เอกชุมพร ขออภัย